โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจัดไอดีสวยนะครับ ราคาโดนใจทุกคนแน่นอน ก็ตัวนี้จะเน้นการ์ดนะครับ การ์ดโหดมากๆ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เป็นระบบ Android นะ ก็แถมไปเลยครับเพชร สามพันสองร้อย เพชรนะครับ คุ้มแน่นอนตัวนี้บอกเลยว่าการ์ดนี่คือโดนใจนะ ก็สาวน้อยโซฟีนะครับ เป็นการ์ดใหม่ของอีเวนต์นี้เลย ปิดให้เรียบร้อย มีนาเดียใส่ล้มละลายสุดเถื่อน แล้วก็ซูเปอร์สตาร์เลน่านะครับ ตัวหายากเลย เขาคาซัตแชมเปี้ยนมิเนวา เนวนาปุก ตัวนี้การ์ดดีมากนะครับผม มีแต่ตัวท็อปๆ หายากทั้งนั้นเลย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครที่กำลังหาไอดีการ์ดแบบสวยๆอยู่นะครับ ตัวนี้จัดว่าเด็ดเลย อันนี้มันนีครับ เดี๋ยวพาไปดูจี้ มีหลุมดำแม่นยำ แล้วก็จรวดเวล่านะ แจ็คแพ็คเคาน์เตอร์ แกนแม่เหล็กดูดคิตตัน จี้ก็มีประมาณนี้นะครับ หลักๆแล้วตัวนี้จะเป็น ไอ ดี ที่เน้นการ์ดมากกว่านะ แต่จี้ก็พร้อมเล่นนะครับ ออปชั่นก็โอเคเลย คือซื้อไปก็ไปสุ่มจี้แบบใหม่ๆเอานะครับ แต่ว่ามันก็พร้อมเล่นแล้วอะนะ แต่ยังไงแค่การ์ดก็คุ้มแล้วนะครับ ราคานี้เนาะ การ์ดนี่คือมีแต่ตัวท็อปๆทั้งนั้นเลย อ่า นี้ก็เป็นออปชั่นนะครับ ใครดูไม่ทันหยุดคลิปดูเอาได้นะ ป้องกันห้าสิบ มีออฟกันไกลให้ด้วยนะครับ นี่ อันนี้คือออฟกันไกลนะ สวยมาก แจ็คแพ็คเคาน์เตอร์ ตัดนางฟ้า แกนแม่เหล็กคิตตัน ป้องกันห้าสิบ ก็มีประมาณนี้นะครับ จี้ออฟนะ ใครที่ถูกใจนะครับ สามารถมาซื้อได้เลยนะ เพราะว่าถูกใจนี่ไม่มีคำว่าแพงนะครับ ยังไงก็โดนใจอะโอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะครับ ทัก เฟซบุ๊ก เข้ามา